แมกนีเซียมเหมือนกันแต่ต่างกันอย่างไร แมกนีเซียมซัลเฟตและแมกนีเซียมคลอไรด์เป็นเกลือของแมกนีเซียมที่มีความแตกต่างกันในหลายด้าน ทั้งในแง่ของโครงสร้าง การใช้ประโยชน์ ดังนี้ องค์ประกอบทางเคมี แมกนีเซียมซัลเฟต สูตรเคมีคือ ประกอบด้วยแมกนีเซียมและไอออนซัลเฟต แมกนีเซียมคลอไรด์ สูตรเคมีคือ ประกอบด้วยแมกนีเซียมและไอออนคลอไรด์ การใช้ประโยชน์ แมกนีเซียมซัลเฟตใช้ในสปาไม่ว่าจะเป็นการแช่ตัว การสครับผิว การแช่เท้า แมกนีเซียมซัลเฟตช่วยลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย มักใช้ในเกษตรกรรม เป็นปุ๋ยเสริมแมกนีเซียมในพืช โดยเฉพาะพืชที่ต้องการแมกนีเซียมสูง แมกนีเซียมคลอไรด์ใช้ในการเสริมแมกนีเซียมในร่างกายเพื่อบำรุงสุขภาพ เช่น ช่วยในการปรับสมดุลกรดด่างในร่างกาย ใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น การผลิตแคลเซียม การทำถนนในฤดูหนาว ช่วยป้องกันน้ำแข็ง ลักษณะและการใช้งาน แมกนีเซียมซัลเฟตมักมีลักษณะเป็นผลึกสีขาวหรือใส สำหรับอาบน้ำหรือการบำบัด ใช้ในดินที่มีปัญหาการขาดแคลนแมกนีเซียมหรือซัลเฟต แมกนีเซียมคลอไรด์มักมีลักษณะเป็นผลึกสีขาวหรือเกือบใส และสามารถพบได้ในรูปแบบผงหรือเกล็ด แมกนีเซียมซัลเฟตเหมาะสำหรับการใช้ในด้านสปาหรือใช้ในเกษตรกรรม แมกนีเซียมคลอไรด์เหมาะสำหรับการดูดซึมทางร่างกายและการเสริมแมกนีเซียมในร่างกาย ทั้งสองชนิดมีประโยชน์และการใช้งานที่แตกต่างกัน จึงควรเลือกใช้ตามความเหมาะสมและตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางต่างๆ ตามนี้ได้เลย